เราต้องรู้ครับใครเป็นเจ้านาย กษัตริย์เป็นเจ้านายหรือพระเจ้าทรงเป็นเจ้านาย เราเป็น เจ้านายของเราหรือพระคริสต์ทรงเป็นเจ้านายของเรา พระเยโฮวาห์ทรงเป็นพระเจ้าชีวิตครับเจ้าชีวิตครับ พระเจ้าชีวิต เป็นเจ้าชีวิตเป็นเจ้าทรัพย์สมบัติเป็นเจ้าเวลาเป็น พรสวรรค์เป็น เจ้าความสามารถของเราครับ จงถวายพระเกียรติแด่ พระเจ้าด้วยร่างกายของท่านทอดครับ เราใช้เวลาของเราเราใช้ทรัพย์สมบัติเวลา พรสวรรค์ความสามารถของเราเพื่อ การถวายเกียรติพระเจ้าเพื่อการงานของเจ้านายเพื่อน้ำพระทัยของเจ้านาย เราชีวิตอยู่เราใช้ทุกสิ่งทุกอย่าง เราใช้ทุกสิ่งทุกอย่างของเราเพื่อ น้ำพระทัยเจ้านายของเราครับ แต่ผมจะพูดสรุปครับ พระเยซูถามกับสาวว่าท่านเล่าว่าเราเป็นใคร โทมัสบอกว่าพระองค์ทรงเป็น เจ้านายของเราและพระเจ้าของข้าพระองค์ เราทุกคนเห็นด้วยครับเมื่อเราเชื่อพระเยซูคริสต์เพื่อพระเยซูคริสต์เสียสละชีวิตของพระองค์เพื่อเราแล้วเรา ตอนรับว่าพระเยซูทรงเป็น พระผู้ช่วยให้รอดของเราและเรายอมรับว่าตั้งแต่เดี๋ยวนี้พระเยซูทรงเป็นพระผู้เป็นเจ้าของเรา เพราะฉะนั้นในเพราะฉะนั้นบนโลกนี้เราเป็นใคร ตัวตนของเราคืออะไรคือเราเป็นเพียงคนต้นเรือนครับเป็นเพียงพ่อบ้านครับ มัทธิวบทที่สิบห้าพระเยซูพระเยซูทรงประทานพระเยซูฝากทรัพย์สมบัติของพระองค์ เวลาของพระองค์ ของประทานฝีมือขอโทษครับ พรสวรรค์ของพระองค์ ไว้กับเราครับ เราใช้ชีวิตของพระเยซูคริสต์หวังว่าจงใช้ชีวิตของเราจงใช้ทรัพย์สมบัติของเราจงใช้เวลาของเรา จงใช้ฝีมือของเราเพื่อ การถวายเกียรติแด่ พระองค์ เพื่อจงใช้ ชีวิตของเราเพื่อการงานของพระองค์ครับ จงใช้ ทรัพย์สมบัติของเราเหมาะสมกับน้ำพระทัยของพระองค์ครับ เพราะฉะนั้นผมถามกับพี่น้องครับจะโอเคพี่น้องเราก็ขอพระ พี่น้องพระเจ้า ทรงประทานโอกาส พิเศษให้แก่เราใช้เวลาเกือบสามครั้งแล้วครับขอบคุณมากมายครับ เพราะฉะนั้นผมเข้าใจว่าผมคิดว่านี่คือเรื่องนี้สำคัญมากเพื่อ เรากับเพื่อเราใครเป็นเจ้านายชีวิตของเจ้า เราชีวิตอยู่เพื่ออะไรดีเพื่อใครดีเพราะฉะนั้นผมถามครับกับพี่น้อง พี่น้องพี่น้องก็เล่าแบ่งปันเรื่องนี้หลายครั้งแล้วเพราะฉะนั้น เราต้องถามครับ พี่น้องทั้งหลายพี่น้องพี่น้องเอ๋ย เราถวายทรัพย์สมบัติของเราแด่เจ้านายของเรา หรือเปล่า เราถวาย เวลาของเรา แด่ พระเยซูคริสต์หรือไม่ เราถวาย ฝีมือของเรา แด่ พระเยซูคริสต์หรือไม่ พี่น้องต้องถามครับต้องเอาขอโทษต้องตอบครับต้องตอบ เราถวายทรัพย์สมบัตินี้เราถวายเวลานี้เราถวายฝีมือนี้เราถวายชีวิตนี้ แด่เจ้านายของเราหรือไม่ พี่น้องต้องตัดสินใจครับต้องตัดสินใจ ต้องถวายชีวิตของเราครับ เราสัญญาค่ะเราสัญญาค่ะอย่างนี้ครับพระองค์เจ้าค่ะ ทุกสิ่งทุกอย่าง ของเรามาจากพระองค์ ตั้งแต่เดี๋ยวนี้ ข้าพระองค์ยอมรับว่าพระเยซูทรงเป็นเจ้านายชีวิตของเรา ตั้งแต่เดี๋ยวนี้ข้าพเจ้าใช้ทุกสิ่งทุกอย่างนี้เพื่อ พระเยซูคริสต์ ตั้งแต่เดี๋ยวนี้ข้าพเจ้าใช้ทุกสิ่งทุกอย่างนี้ เหมาะสมกับ น้ำพระทัยพระเจ้า พี่น้องกับเจ้าพี่น้อง ผมผมสอนเอาครับ โรมบทที่เราพี่น้องเราอ่านพร้อมกันโรมบทที่สิบสองข้อที่หนึ่งครับ โรมบทที่สิบสองข้อที่หนึ่ง เมื่อกี้นี้คุณชอท่องจำหรือไม่โรมบทที่สิบสองข้อที่หนึ่ง จ้าโอเคพี่น้องเราอ่านช้าๆครับพี่น้องนี่สำคัญครับพี่น้องสำคัญ พี่น้อง อ่านช้าๆด้วยกัน อ่านช้าๆหนึ่งสองสาม พี่น้องทั้งหลาย
ด้วยเหตุนี้ ด้วยเห็นแก่ความเมตตากรุณาของพระเจ้า ข้าพเจ้าจึงวิงวอนท่านทั้งหลาย ให้ถวายตัวของท่านแด่พระองค์ เพื่อเป็นเครื่องบูชาที่มีชีวิตอันบริสุทธิ์ และเป็นที่พอพระทัยพระเจ้า ซึ่งเป็นการนมัสการโดยวิญญาณจิตของท่านทั้งหลาย
จ้าพี่น้อง เราอธิษฐานครับเราอธิษฐาน ประมาณหนึ่งนาทีสองนาทีอธิษฐาน อธิษฐานเองครับเอง พี่น้องทุกคนได้ยินเรื่องนี้แล้วครับพระเยซูทรงเป็นเจ้านายชีวิตของเรา พระเจ้าหวังว่าจงถวาย ตัวของท่าน แด่ พระองค์ เราสารภาพครับ ทุกสิ่งทุกอย่างของเรามาจากพระเจ้า ข้าพระองค์อยากจะใช้ชีวิตของเราเพื่อเจ้านายของเรา ข้าพระองค์ทั้งหลายอยากจะใช้ชีวิตของเรา ที่เหมาะสมกับ น้ำพระทัยของ พระองค์ พี่น้องอธิษฐานครับอธิษฐาน พี่น้องก็สารภาพจิตใจ ของพี่น้องครับแด่ พระเจ้าครับ หนึ่งนาทีสองนาที หน่อยครับหนึ่งนาทีสองนาที พี่น้องขอหลับตาค่ะขอหลับตา ผมถามค่ะผมสอนค่ะ วันนี้ ใครจะ ถวายตัว ของท่านแด่พระองค์คนที่อยากจะถวายตัวแด่พระองค์ก็ยกมือให้ค่ะ ก็ยกมือให้ พี่น้อง ต้องคิดดีๆค่ะ ต้องคิดดีๆหมายถึงว่า ข้าพระองค์อยากจะชีวิตอยู่เพื่อ เจ้านายของเราเท่านั้นค่ะ นี่สำคัญค่ะสำคัญ เรายอมรับว่าชีวิตนี้เป็นของเจ้านายของเรา ข้าพระองค์อยากจะชีวิตอยู่เพื่อพระองค์เท่านั้น ยกมือให้ค่ะยกมือให้ เอามือลงค่ะโอเคเอามือลงนี่สำคัญค่ะนี่สำคัญ เอามือลงแล้วก็พูดตามหน่อยครับพูดตามผมจะอธิษฐานแป๊บหนึ่งพูดตามหน่อยครับก็บางคนก็อธิษฐานออกเสียงก็ได้บางคนอธิษฐานตามในใจก็ได้ครับ ข้าพระองค์ทราบว่า พระเยซูคริสต์ทรงเป็นเจ้านายของเรา วันนี้ข้าพระองค์ยอมรับว่า พระเยซูเป็นเจ้านายของเราแล้ว ข้าพระองค์สารภาพว่า ทุกสิ่งทุกอย่างของเรา เป็นของพระองค์ ตั้งแต่เดี๋ยวนี้ ข้าพระองค์ ใช้ชีวิตของเรา เพื่อ พระองค์เท่านั้น ขอใช้ชีวิตของเรา เพื่อแผ่นดินพระเจ้า ขอเชิญเข้ามา จิตใจของเราอีกครั้งหนึ่ง และเป็นเจ้านายของเรา อธิษฐานในนามพระเยซูคริสต์อาเมน โอเคพี่น้องขอบคุณมากมายครับและ ผมต้องผมต้อง 변, 변명하다가 뭐지? <laughs> SUMALEE. ผมต้องเข้าเมืองไทยเพราะฉะนั้นผมต้องบอกเราต้องเคารพนับถือในหลวงเมืองไทยใช่ไหมครับเราต้องเคารพนับถือในหลวงเมืองไทยผมต้อง ผมต้องบอกอย่างนี้ใช่ไหมครับโอเค โอเคพี่น้องขอบคุณครับ